เพราะการศึกษาคือรากฐานที่สำคัญ และการมีเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัยให้กับนักเรียน จะช่วยส่งเสริมและต่อยอดทักษะ ความรู้และความสามารถของพวกเขาให้ดียิ่งขึ้น ทางโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย จึงเลือกใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด และเปิดห้องคอมพิวเตอร์แลบใหม่เพิ่ม1ห้อง เพื่อรองรับกับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้น อีกทั้งเพื่อพัฒนาทักษะและความสามารถของนักเรียน โดยห้องคอมพิวเตอร์แลบใหม่นี้ใช้คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุด นั่นคือ AI PC ที่ใช้โปรเซสเซอร์ตัวใหม่ล่าสุดอย่าง Intel Core Ultra ซึ่งมีการใส่ NPU เข้ามาช่วยประมวลผล เพื่อรองรับการทำงานด้าน AI โดยเฉพาะ มีเทคโนโลยี Intel AI Boost ที่ช่วยให้ทำงานด้าน AI ได้เร็วขึ้น ฉลาดขึ้น และประหยัดพลังงาน ซึ่งนักเรียนจะสามารถเรียนรู้การใช้โปรแกรมต่างๆ ที่รองรับด้าน AI เพื่อทำงานได้เร็วและฉลาดยิ่งขึ้น เช่น การเปลี่ยนข้อความเป็นภาพ การประชุมออนไลน์พร้อมเบลอฉากหลังและตัดเสียงรบกวน การตัดต่อคลิปเสียงหรือการตัดต่อรูปและวิดีโอได้อย่างรวดเร็วเพียงไม่กี่คลิก
เหตุผลที่โรงเรียนอนุมัติโปรเจกต์นี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องลงทุนเพื่อให้ได้มาซึ่งเทคโนโลยี AI ตัวใหม่ที่โรงเรียนจะเอามาใช้ก็คือสิ่งที่มุ่งประเด็นไปในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน แล้วคนที่จะได้ประโยชน์สูงสุดก็คือตัวนักเรียนเองครับ
เมื่อ AI กำลังเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราทุกคน นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมโรงเรียนมงฟอร์ตต้องจัดหลักสูตร AI เข้าไปในบทเรียน AI และทักษะดิจิทัลควรถูกสอนให้นักเรียนตั้งแต่เด็กๆ ให้เร็วที่สุด ให้เขาได้เรียนรู้และนำไปใช้ประโยชน์ AI เป็นผู้ควบคุม AI ก่อนที่จะถูก AI แทนที่ในอนาคต สิ่งแรกที่โรงเรียนให้ความสำคัญคือการพัฒนาคุณครู เพื่อจะเตรียมความพร้อมในการสอน AI
วิชาที่เราสอนนะครับเป็นวิชาชื่อว่าการออกแบบและวิทยาการคำนวณ ซึ่งในหนึ่งหน่วยของวิชานี้เราได้เพิ่มเติมในส่วนของ AI เข้าไปให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ ซึ่งตัวโปรแกรมที่เราใช้เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Bing Image Creator ทำไมเราใช้ตัวนี้ เพราะว่าโปรแกรมตัวนี้จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างรูปภาพต่างๆ จากข้อความ ซึ่งทำให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้กระบวนการของการ generate จากข้อความเป็นรูปภาพ
ตอนแรกคิดว่ามันจะยาก แต่พอได้ลองก็รู้สึกน่าสนใจ สนุกแล้วก็อยากเรียนทุกวันเลยค่ะ
ความรู้สึกที่ผมได้มาทดลองใช้ครั้งแรกนะครับก็มันมีความแปลกใหม่มากเหมือนมันมีอะไรที่รู้สึกว่า make sure ว่าเราจะสามารถทำนั้นออกมาได้ดีที่สุดครับ
ต้องขอขอบคุณโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยนะคะ ที่เลือกใช้ AI PC ที่มาพร้อมกับ Intel Core Ultra รุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับห้องคอมพิวเตอร์แลบของโรงเรียน ซึ่ง AI PC นี้นะคะ จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้และเสริมทักษะด้วยอุปกรณ์การเรียนการสอน และเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด และยังช่วยให้นักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้โปรแกรมต่างๆ ด้าน AI และก็ทักษะเฉพาะทางต่างๆ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเข้าสู่ระดับการศึกษาที่สูงขึ้น ตอบโจทย์การเรียนและการใช้ชีวิตให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว